ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เปิดตัวกันด้วย เด็กชายเจมส์บอนด์นอนอยู่บนเตียงแพร จริง
แกล้งน้อง
จริง จริงจริง แล้วก็นี่พลอยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปหาอะไรกินค่ะ ก่อนที่แพรจะไปซื้อของที่ เอ็กซ์โป นะคะ
แล้วก็ไปส่งพลอยก่อนนะคะที่ทำงาน
แล้วก็ปล่อยให้เจมส์บอนด์นอน ต่อไป จุ่ม
อืม แกล้งน้องอ่ะ
จิ้ง หมูอบ อ๋อไม่ใช่สิหมาอบ อ๋อ เอานี่เจมส์บอนด์
เป็นมนเป็นหมากลัวกล้องค่ะ เป็นหมาไม่สู้กล้อง
นี่ไงเจมส์บอนด์สู้กล้องละ เข้าใกล้ละหนีแล้วหนีแล้ว
อืมพลิกหน้าหนีซะเลย
ถามว่าสนไหม ฉันก็ไม่สนเธอหรอก ฉันก็จะดูดเข้าไป ชืด เข้าลูกตา เข้าลูกตา ก็พอละ ล่ำลากันด้วยพลอยแล้วกัน เพราะว่าพลอยไม่ค่อยได้มีบทบาทอยู่ใน
อืม
พลอยกำลังข่มขืนผู้ชายค่ะ นี่คือลักษณะการข่มขืนผู้ชาย กระทำชำเรากับผู้ชาย <laughs> โอเค ลาแล้ว บ๊ายบาย